อาจจะไม่ลงรถว่ะ แต่พี่ยิงยาวเลยวันเนี้ยไอ้ไม้ออกมายังเนี่ย ยังไม่ได้กดติดตามมันเลยนี่ว่ะ ออกมายังไอ้ไม้ พี่ซานิล่าสวัสดีค่ะ วันนี้อาจจะไม่ลงรถ รีบออกมาก็บ่ายแล้วยังโอ้โหได้ในไม้มันชิลไหมทุกคน วันนี้งานไกลนะเว้ย ออกบ่ายสองมันชิลไหมมันมันคิดว่าเล่นยุทธยามั้ง ไอ้หนูลูกเล่นกำแพงเพชรลูกกำแพงเพชรขานุอ่ะ ไม่ใช่ยุทธยาอ่างทองอ่ะ ค่ะ ออกบ่ายสอง ถึงงานสี่ทุ่มมั้ง ต้องขับรถแม่สุริพรสวัสดีค่ะ แม่ค่ะมาเปิดให้หนูหน่อยนะ <laughs> แม่จ๋าหนูยังไม่ได้เลยหนูได้สูตรใบตอนนี้ แม่ซื้อ เค เอฟ ซี ให้น้องไม้หน่อยหากินเองครับเด็กคนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงไหนวะเออบางปะอินมั้ง ที่มันทำทางอะไม้ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณค่ะ น่าจะเข้าบางปะอิน กำลังเข้าบางปะอิน น้องไม้บอกชิวๆ มันขับรถเร็วนะไม้ น้ำโอ๊ยขอบคุณค่ะแม่ สามแล้วค่ะทุกคนขายเจ็ดใบแดงครบสิบครับ ขอบคุณคุณแม่ครับ เฮ้ย เฮ้ย <laughs>